สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำสเต็กริบอายรับประทานกันนะครับตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องทำการล้างมือล้างมือเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องทำการปรุง การปรุงเนี่ย สูตรง่ายๆเลยก็คือใช้เกลืออ่าใช้เกลือโรยลงไป ในปริมาณพอสมควรนะครับ อ่าโรยลงไปเลย อ่าชอบเค็มๆก็ใส่เยอะๆอ่า เราจะทำสูตรของกอร์ดอนแรมซี่ แต่ใช้อุปกรณ์บ้านๆของเราทำสเต็กนะครับ อ่า เราต้อง ใส่เกลือเนี่ยทั้งหมดสองด้านเลย อ่า โรยเข้าไป เกลือตาทิพรส เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ต้องทำการใส่ พริกไทย ใส่เยอะๆไปเลย เพราะว่าตอนเราเอาไปทอดเนี่ย มันจะ รสชาติไม่ไม่รู้สึก ก็เลยต้องใส่เยอะๆ ใส่เยอะๆ แล้วเราก็ทำการนวดเข้าไปเลย ครับ เรียบร้อย โรยเข้าไปเยอะๆนะครับ อืมนั่นแหละ ถือว่าดีครับถือว่าดี โรยเข้าไปเยอะๆส่วนผสมต่อไปนะครับก็คือไทม์ โฮไทม์นะครับซื้อได้จากร้านทั่วไปอันนี้จะเป็นสมุนไพรเราต้องใส่นิดเดียว เพื่อให้มันได้รสชาติ อ่านะครับ ก่อนที่เราจะเอาไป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 ย่างสเต็กนี่เองอ่า ใส่ฝั่งเดียวไม่พอครับเราต้องใส่สองสองฝั่งอ่า แล้วแต่คนชอบนะครับแต่มันจะเพิ่มกลิ่นให้กับสเต็กของเรา ได้กลายเป็นสเต็กพรีเมียมนะครับสเต็กที่ผมใช้เนี่ยก็คือสเต็กเขาเรียกว่า ริบอายนะครับ ทำการนวด มันเข้าไป มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเรียบร้อย ต่อไปเราทำการเตรียมกระทะ เอ้ยไม่ใช่เราทำการเตรียม garlic garlic ก็คือเขาเรียกว่าอะไรวะ กระเทียมหัวหอมไม่รู้เหมือนกัน อ่า ต่อไปเราเตรียมกระเทียมนะครับเราจะใช้มีดทุบอ่า ทุบให้มันเละไปเลย อ่าเรียบร้อยนะครับ ส่วนผสมเราก็มีใช้เพียงเท่านี้ก็มีเนยด้วยนะครับต่อไปเราทำการเตรียมกระทะอ่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็ต้องทำการ preheat นะครับ ก็คือการให้ความร้อนกระทะก่อนที่เราจะเอาสเต็กไปไปเข้ากระทะ หรือที่ขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยก็ต้องทำการเปิดแก๊สเปิดแก๊สเสร็จแล้วเราก็เปิดไอ้วาล์ว เปิดวาล์วเสร็จแล้วก็เร่งไฟที่ความร้อนที่ร้อนครับ และต่อไปเราก็ทำการใส่น้ำมันพืชอ่า น้ำมันพืชอยู่ไหนวะ ใส่น้ำมันพืชนะครับ ในปริมาณที่ เล็กน้อยเพื่อไม่ให้สเต็กเนี่ยมันติดกับกระทะอ่า ทำการ กลัวให้มันเข้ากัน เรียบร้อยเราทำการหย่อนสเต็กลงไปนะครับ การหย่อนที่ดีเนี่ย เราต้องหย่อนออกจากตัวเองเพื่อไม่ให้น้ำมันมันกระเด็นนะครับ อ่าเราก็คีบสเต็กมาเลย เราดูก่อนว่ามันร้อนหรือยังอ่ายังไม่ร้อนก็ยังไม่ต้องทำ รอแป๊บ อ่า เราทดลองโดยเอากระเทียมหย่อนลงไปก่อนก็ได้ มันยังไม่แจ๊ะๆนะครับเราก็ทำการรอ อีกนิดนึงอ่า เร่งเร่งเทมอีกนิดนึงนะครับเร่งความร้อนอีกนิดนึงอ่า เพื่อให้อุณหภูมิเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอ่า โอเคเทมเริ่มถึงแล้วนะครับต่อไปเราใกล้ถึงขั้นตอนการเอาสเต็กใส่ลงไปแล้วอ่า โดยการทำครั้งนี้เนี่ยเป็นการทำแบบมีเดียมแรอ่า เริ่มแจ๊ะๆแล้วนะครับ ทำการเล่นอุณหภูมิอีกนิดนึงอ่า เพื่อให้สเต็กเนี่ยมันได้สีที่น่ากินเลย อ่าพร้อมแล้ว เอาสเต็กเนี่ยหย่อนลงไปเลย หย่อนออกจากตัวเองอ่าเรียบร้อยติดอ่า เรียบร้อยเอากระเทียมหย่อนลงไปด้วยเพื่อให้ได้รสชาตินะครับ อ่าเรียบร้อย แล้วก็ทำการรออีกนิดนึง ระหว่างรอเนี่ยเราหั่นเนยแล้วก็ใส่ลงไปเลย หั่นเนยนะครับ Holy shit อ่าใส่เนยเพื่อให้มันเกิดการแคราเมลไหล ให้มันรสชาติเหมือนคาราเมลนิดนึง อ่าเรียบร้อย เราใส่เนยเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็ทำการ ใส่ส่วนผสมต่อไปนะครับก็คือโรสแมรี่ก็คือสมุนไพรชนิดหนึ่ง อร่อย โอเคใส่ไปแล้วอ่านะครับ มันเริ่มแจ๊ะๆและอ่า เรามาดูอีกข้างหนึ่งว่าสีมันเริ่มเปลี่ยนหรือยัง อืม อ่าสีมันเริ่มเปลี่ยนแล้วรออีกนิดนึงอ่า สองนาทีพออ่ะ สี่นาทีมันเยอะไป อ่า การทำครั้งนี้เนี่ย เป้าหมายของเราก็คือมีเดียมแรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราทำได้หรือเปล่า การทำสเต็กที่ดีนะครับเราต้องมีศิลปะในการทำ โดยที่เราต้องเอารสชาติของหลายๆอย่างเนี่ย ทำให้มันเข้าด้วยกันอ่า นี่ทำการตะแคงสเต็กนะครับเพื่อให้ มัน drain liquid ออกมานะครับ โอเคได้เวลากลับแล้ว กลับเราต้องกลับแบบระมัดระวังนะครับเพราะเดี๋ยวน้ำมันมันกระเด็นอ้อนั่นแหละอืม ต่อไปเราใส่เครื่องปรุงเลย เราใส่สมุนไพรนะครับ สมุนไพรก็คือโรสแมรี่ ซื้อได้ตามเทสโก้โลตัสทั่วไป ใส่นิดเดียว เพื่อให้ได้รสชาติอ่า เรียบร้อย อ่าเพิ่มเนยอีกหน่อย เพื่อให้มันได้รสชาติ ของ ความอร่อยนะครับให้มันละลายเข้าเป็นเนื้อเดียวกันอ่า โอเค เราไม่ต้องใช้เวลานานนะครับในการทำสเต็กเนี่ย อ่า เรียบร้อย เราเกลี่ยๆให้มันดูดีโอ้ยเหี้ยร้อน อ่านั่นแหละ ต่อไปนะครับได้เวลาคีบออกแล้ว ให้เนยมันละลายนิดนึงอืม เดี๋ยวเราจะมาใส่จานกันนะครับ เป็นขั้นตอนต่อไป การทำสเต็กนะครับควรที่จะใช้สเต็กที่หนาเพื่อที่จะได้รสชาติที่ดีอย่าไปขี้เหนียวนะครับ อ่าต่อไปเราได้เวลาคีบออกเลย วู้ Holy shit อืม สเต็กเราได้วางเรียบร้อยแล้วก็เราเอาก็เอา ส่วนประกอบที่เหลือเนี่ยมาเทให้เข้าด้วยกัน อ่านั่นแหละโอ้ยอืม แล้วเราปล่อยให้มัน เขาเรียกว่าอะไรปล่อยให้มันเนื้อมันนุ่มอีกสักห้านาทีนะครับเรายังรับประทานเลยไม่ได้เพราะว่า เนื้อมันจะแข็งนะครับรอให้มัน ซึมซับก่อนขั้นตอนต่อไปนะครับก็เป็นการทอดเฟรนช์ฟรายอ่าแล้วก็วัดปริมาณว่าเราต้องใช้เฟรนช์ฟรายเท่าไหร่ ในการรับประทาน โอเคไปเลย อ่าเหี้ย พอแล้วหรอมั้ง ต่อไปเนี่ยเราก็ทำการรอน้ำมันเดือดนะครับ เมื่อน้ำมันเดือดแล้วเราก็จึงเอาเฟรนช์ฟรายใส่เข้าไปเลย ลำบากเนาะทำอาหาร โอ้ยต่อไปนะครับเราก็จะทำการเขย่าไปเรื่อยๆจนกว่าเฟรนช์ฟรายแล้วเนี่ย จะเป็นสีเหลืองทองและน่ารับประทานนะครับเราจึงทำการหรี่ไฟเพื่อไม่ให้ข้างในมันแข็ง ก็เป็นอันว่าเสร็จรับประทานได้ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ทำการหรี่ไฟเลย อ้าว หรี่ไฟเพื่อให้ข้างในเนี่ยมันนุ่มๆ อ่านี่เป็นอันว่าสุกแล้วนะครับเป็นสีเหลืองทองและ แล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะเทใส่ อ่าจานนะครับ โดยเราต้องสลัดน้ำมันออก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันมันนะครับ มันเยอะมากเลย เอา อืม เรียบร้อย อ่าเทออกมาให้มันแอดซอร์บอ่า ลิควิดออกก่อนนะครับ เฉียติด เวน แล้วเราก็ทำการปิดแก๊ส อ่า เรียบร้อย เสร็จ นี่นะครับ คือผลงาน อ่า ระดับโลก แล้วเรามาทำการชิมกันก่อนเลย อืม หั่นเข้าไปในสเต็กนะครับ มีความ texture ที่ค่อนข้างนุ่มนะครับ อืม โคตร โคตรอร่อยเลยนะครับ อืม เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ เก็บเป็นพลังเก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่